เบื่อไหมครับ เวลาออกกำลังกายหรือว่าทำงาน ข้อมือไม่มีแรงไม่มีกำลัง ข้อมือไม่แข็งแรง อยากจะข้อมือแข็งแรง ใช้ตัวนี้ครับ สปริงบริหารข้อมือที่ช่วยบริหารข้อมือของคุณให้แข็งแรง โดยเฉพาะนักกีฬานะที่ต้องใช้ข้อมือแล้วกำลังแขนนะ แล้วก็คนที่ทำงานออฟฟิศนะฮะเอาตัวนี้ไปฝึกนะฮะใช้งานง่ายมากๆครับ สอดมือเข้าไปนี่เป็นท่าแรกนะ นะงอมือเข้ามานะ เป็นการฝึกข้อมือให้แข็งแรง แขนให้แข็งแรงนะฮะ นะอย่าช้านะฮะตอนนี้กำลังจัดโปรอยู่นะฮะ นะใครที่อยากจะมีข้อมือแข็งแรงจัดไปเลยฮะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับนะใช้งานสะดวกสบายนะ เอาไปฝึกทั้งสองแขนเลยนะฮะ จะแขนสั้นแขนยาวใช้ได้หมดนะ เพราะว่าตรงบริเวณนี้มันมีที่ปรับขึ้นปรับลงนะ นะครับ คุณจะ บริหารแบบว่างอขึ้นก็ได้นะนี่นะ นี่ท่าที่สองนะฮะท่าที่สอง บริเวณนี้จะเป็นฟองน้ำนะ support นะไม่ให้เป็นบาดเจ็บนะ ตรงนี้ก็เป็นฟองน้ำด้ามจับกระชับมือนะ ใครอยากจะได้นะฮะสปริงบริหารข้อมือจัดไปเลยครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ ถูกใจจริงๆครับ